คลิปนี้จะพาไปดูการไปขี่มอเตอร์ไซค์ในทะเลทรายที่เวียดนามนะครับ ตรงนี้คือทะเลทรายขาวที่มุยเน่นะครับ เวียดนามใต้ การเดินทางของเราในทริปนี้ครับ เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเมืองไทยนะครับ เราบินมาครับ แล้วก็ลงที่โฮจิมินห์ครับ แล้วก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ร้านนี้ครับ ชื่อว่า Adrenaline Rush นะครับ ผมเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขามีบิ๊กไบค์ให้เราเช่านะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่คันละประมาณ หกสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อวันนะครับ อย่าง Ducati Scrambler ที่ผมขี่เนี่ยนะครับ ก็วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญครับ เส้นทางจากโฮจิมินห์มุ่งหน้าไปมุยเน่นะครับ มีหลายเส้นทางแต่เราเลือกเส้นทางที่อยู่ริมทะเลครับ ถนนสวยมากๆครับ เดินทางกันมาเรื่อยๆครับ จนถึงเมืองฟานเตียตครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ามุยเน่นั่นแหละครับ ที่นี่ก็จะมีริมทะเลที่เป็นคล้ายๆกับทะเลทรายครับ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เกิดจากกระแสน้ำเย็นเนี่ยนะครับทำให้เกิดความแห้งแล้งบริเวณริมทะเลครับ
อ่าถึงแล
เกิดทะเลทรายขึ้นมาครับ
้ว นี่ ทะเลทรายมุยเน่
จุดที่สวยตรงนี้นะครับคือ White Sand Dune นะครับหรือทะเลทรายขาวมุยเน่นะครับจะมองเห็นทะเลด้วยนะฮะตรงนี้นะครับเทคนิคในการขี่ในทรายเนี่ยนะครับรถของเราต้องพร้อมครับยางของเราเนี่ยนะครับต้องเป็นยางวิบากเอาลมออกนิดหน่อยนะครับแล้วก็นั่งขี่ไปก่อนนะฮะให้รถเคลื่อนตัวได้ด้วยเกียร์หนึ่งนะครับพอเริ่มเคลื่อนตัวได้เนี่ยรีบเปลี่ยนเป็นเกียร์สองหรือเกียร์สามทันทีนะครับแล้วก็เดินเครื่องนะครับให้มีความเร็วทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหลังให้มากที่สุดนะครับให้ล้อหน้าเนี่ยสัมผัสทรายน้อยที่สุดเราจะขี่ง่ายครับแล้วก็มองให้ไกลๆครับร่างกายของเราเนี่ยนะครับต้องพร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ตลอดเวลาครับนี่คือเทคนิคของผมนะครับพอผมเริ่มขี่ได้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันสนุกจริงๆเลยอะแล้วเราได้ขี่ขึ้นมาบนเนินทรายได้ขึ้นมาดูวิวแบบนี้นะครับมันเป็นหนึ่งใน experience เป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตที่ถ้าคุณทำได้แล้วมันฟินมากๆครับจุดนี้นะครับเราขี่รถมาจากเมืองไทยก็ได้นะครับแต่มันก็จะไกลหน่อยใครสะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยครับ